สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ลองมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวเรื่องหนึ่งนะครับ จากข้อมูลที่เราได้ดูกันมา เป็นเรื่องที่บางทีเราอาจจะลืมไปบ้างครับ คือการบอกรักคุณพ่อคุณแม่ของเราเองนี่แหละครับ ในชีวิตที่มันก็วุ่นวายนะครับ ทั้งเรื่องงาน เรื่องความรับผิดชอบนู่นนี่นั่น บางทีเราก็อาจจะมองข้ามคนสำคัญที่อยู่ใกล้ๆตัวเราไป มีคำถามหนึ่งจากในข้อมูลที่เราดูน่าสนใจมากครับเขาถามว่าเราบอกรัก หรือว่าแสดงความรู้สึกกับคุณพ่อคุณแม่ครั้งสุดท้ายเนี่ย เมื่อไหร่กัน เป็นคำถามที่ฟังแล้วต้องหยุดคิดนิดนึงเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะพอนึกย้อนไปตอนเด็กๆครับ อย่างที่ในบทความอันนึงเขาเขียนไว้เลยคือ ตอนนั้นพ่อแม่นี่เป็นเหมือนโลกทั้งใบของเราเลยเนาะ ท่านคอยดูแล เอาใจใส่ ให้ความรักแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย เสียสละหลาย ๆ อย่างให้เรา อันนี้เป็นภาพที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าพอเราโตขึ้นเนาะการจะพูดคำว่ารักออกไปเนี่ย บางทีมันก็ไม่ง่ายเหมือนตอนเด็ก ๆ แล้วนะคะ ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเขาก็ชี้ให้เห็นหลายสาเหตุเหมือนกันค่ะ อาจจะเพราะชีวิตประจำวันที่มันวุ่นวาย หรือบางทีก็แค่รู้สึกเขินๆนะคะ แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ จากในบทความ คือบางทีเราอาจจะติดความคิดที่ว่า การกระทำก็น่าจะพอแล้วมั้ง เช่นแบบว่าเราดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้ ซื้อของให้ท่านก็น่าจะพอแล้ว หรือคิดว่าโตๆกันแล้วไม่เห็นต้องพูดเลยก็ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งความคิดแบบนี้นี่แหละค่ะที่มันอาจจะกลายเป็นเหมือนกำแพงบางๆ กั้นไว้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ จริงด้วยครับ ทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ย สิ่งที่ข้อมูลย้ำมาก ๆ เลยก็คือคำพูดง่าย ๆ แค่ รักพ่อครับ รักแม่ครับเนี่ย มันส่งผลต่อใจท่านมาก ๆ เลยนะครับ มีบทความหนึ่งเปรียบเทียบไว้ดีมากครับ เขาบอกว่ามันเหมือนเป็น ของขวัญล้ำค่าเลยนะ ที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าเออสิ่งที่ท่านทุ่มเทมาทั้งหมดเนี่ยมันมีความหมายนะ มีคนมองเห็นนะ
ใช่ค่ะ
แล้วในไฟล์เสียงที่เราได้ฟังกันมา ก็ยิ่งตอกย้ำเรื่องนี้เข้าไปอีกครับ ว่าถึงแม้ท่านอาจจะไม่เคยพูดขอออกมาตรงๆนะ แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยท่านอาจจะรอฟังคำยืนยันคำนี้จากเราอยู่ก็ได้ครับ
อืม จริงค่ะ แล้วก็ประเด็นเรื่องเวลาค่ะ อันนี้เป็นอีกเรื่องที่ถูกเน้นย้ำมาก ๆ ในทุกแหล่งข้อมูลเลยนะคะ คือไม่มีใครแนะนำให้รอเลยค่ะ ไม่ว่าจะรอวันพิเศษ หรือรอว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยบอกก็ได้ เพราะเราไม่มีทางรู้เลยจริง ๆ ค่ะ ว่าเราจะมีโอกาสนั้นอีกนานแค่ไหน มันมีประโยคนึงในบทความที่แบบสะท้อนเรื่องนี้ดีมากว่า เวลาไม่เคยรอใคร ฟังดูอาจจะแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็คือความจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ
ใช่เลยครับ โห ฟังแล้วก็ต้องรีบทำเลยนะ ดังนั้นข้อเสนอแนะที่เขาให้มาในข้อมูลก็คือทำเรื่องง่าย ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแค่ยกหูโทรศัพท์หา ส่งข้อความไป หรือถ้าเจอหน้ากันก็อาจจะเข้าไปกอดท่านเบาๆ แล้วก็บอกรักไปเลย อาจจะเป็นสิ่งที่เราควรเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ แล้วก็มีข้อมูลเชิงลึกจากไฟล์เสียงที่น่าสนใจมากๆครับ คือเขาบอกว่าการที่เราได้เห็นปฏิกิริยาตอบกลับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแววตาหรือรอยยิ้มของท่านตอนที่ได้ยินเราบอกรักเนี่ย มันสร้างความรู้สึกอิ่มเอมใจ กลับมาให้ตัวเราเองด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ท่านที่รู้สึกดี
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นเหมือนวงจรความรู้สึกดีๆ ที่ส่งถึงกันได้จริงๆนะคะ งั้นแก่นสำคัญที่เราสกัดได้จากการคุยกันเรื่องข้อมูลวันนี้ก็คือว่าการบอกรักพ่อแม่เนี่ย ไม่ควรมองเป็นเรื่องน่าอาย หรือว่าเป็นเรื่องที่ต้องรอโอกาสพิเศษอะไรเลยค่ะ แต่มันควรจะถูกทำให้เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเรื่องปกติเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความรู้สึกในชีวิตประจำวันไปเลย เหมือนที่ในไฟล์เสียงเขาแนะนำว่า ลองทำให้มันเป็นเรื่องปกติเหมือนกันทักทายสวัสดีกันทุกวันดูสิคะ
ครับ สรุปสั้นๆ ง่าย ๆ เลยก็คือ หัวใจหลักที่เราได้จากการเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้เนี่ยก็คือพลังของคำพูดนะครับในการแสดงความรักต่อคุณพ่อคุณแม่ และที่สำคัญคือ อย่ารอ อย่าผัดวันประกันพรุ่งนะครับ ก็หวังว่าการคุยกันวันนี้จะเป็นเหมือนการสะกิดใจเล็ก ๆ ให้เราไม่ลืมคนสำคัญที่บ้านนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เพื่อต่อยอดความคิดนะคะ มีคำถามที่น่าสนใจจากในไฟล์เสียงที่เขาทิ้งท้ายไว้ให้เราลองกลับไปคิดกันต่อได้ค่ะ คือนอกจากคำพูดแล้วเนี่ย มันยังมีการกระทำเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรอีกบ้าง ที่เราพอจะทำได้อย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน เพื่อให้ท่านรับรู้ได้ตลอดว่าเรารักและห่วงใยท่านนะ เหมือนกับที่ท่านเองก็คอยอยู่ข้างๆ เราเสมอมานั่นแหละค่ะ
โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยครับ ขอบคุณที่มาร่วมสำรวจเรื่องราวอุ่นๆ หัวใจแบบนี้ด้วยกันนะครับวันนี้
ยินดีค่ะ